สวัสดีจ้ามาพบกับจุ๋มพาโชค เมื่อนี้จุ๋มพาโชคจะพาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้อง มาสำรวจณวัดป่าบ้านเมิดนะจ๊ะซึ่งณวัดป่าบ้านเมิดนี่ก็บ่แม่นวัดร้างวัดหยังนะจ๊ะก็วัดที่เพิ่นค่อยๆบูรณะ แต่ว่าจุ๋มอยากพาพ่อพ่อแม่มาสำรวจ ซึ่งจุ๋มพาโชคก็ได้ขออนุญาต พระครูซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านเมิด บ้านแมดตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรเนาะจ้ะได้ซึ่งได้ขออนุญาตเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแล้วเนาะจ้ะซึ่งสิมาถ่ายทำหรือพาพ่อแม่แม่ได้มารับชมรับเบิง ว่านรกสวรรค์มันเป็นจั่งใดผู้ใดเฮ็ดผิดเป็นจั่งใดเฮาสิเบิ่งเฮาสิเห็นสิ่งลี้ลับที่ ทุกๆคนอาจสิได้เห็นต่อไปนี้เด้อจ้ะเด้อ ครับจุ๋มพาโชคสิพาพ่อพ่อแม่ไปสำรวจกันเด้อจ้า ผู้ใดเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรอันใดก็สิได้รับจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ผู้ใดอยากรับชมรับเบิงหรือจั่งใด เข้ามาได้เด้อจ้า เข้ามารับชมรับเบิงได้ ยามมื้อคืนนี่จะมันได้บรรยากาศ ไผเฮ็ดผิดแนวใดก็รับกรรมไปตามนี้เด้อจ้ะ ผู้ใดตาดีตาหยัง โอ้ จักว่าหมอกจักว่าควัน กาที่กินไส้กินหยังไป บรรยากาศได้ฟีลสุดๆจ้ะ บ่จ้ะ รูป จักเปรตจักหยัง อันนี้ก็ต้น นี่ก็ต้นโพธิ์จัดอยู่กลางเลย โอ้โอ้โอ้แม่นหยังน้อไปที่นี่เทิงนั้น โอ้ย พอแล้วพอแล้วพ่อพ่อแม่แม่ บ่ไหวบ่ไหว จังใดก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโชคกดติดตาม จุ๋มพาโชคเด้อจ้า จังใดสำหรับคลิปคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า